หุ้น Tesla ร่วงจนหลอนคนถือหุ้น Tesla เอาไงดี ได้ครับเพจโบจัดให้ ผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนที่ถือหุ้น Tesla ไม่ไหวต้องยอมขายหุ้นทิ้งไปก่อน ทั้งช่วงเลือกตั้งสหรัฐต้นปี หรือว่าช่วงนี้เนี่ยที่robotaxi เดี๋ยว work เดี๋ยวก็โดนหลอกไปเผา ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหุ้น Tesla จะฟื้นขึ้นมาเยอะแล้ว แต่คนก็ยังหลอนๆกับหุ้นมันอยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดเขาจะขายเนี่ยผมว่าก็ไม่แปลกครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังชอบหุ้น Tesla อยู่ แต่อยากป้องกันความหลอน หรือว่าความเสี่ยงหุ้น Tesla ช่วงขาลงเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ Put Option ในแอป Dime ได้ครับ Put Option ในแอป Dime แบบโคตรสรุปคือถ้าหุ้นลงภายในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้กำไรครับ แต่ถ้าหุ้นมันดันขึ้น เราก็จะขาดทุนแค่ในส่วนที่เราเอาไปซื้อ Put Option เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบริหารไม่ดีเนี่ยการซื้อพวก Option มีความเสี่ยงต่อเงินในกระเป๋านะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนเลย ลองมาดูของจริงนะครับ ให้เราเข้าแอป Dime มาปุ๊บเนี่ยกดปุ่ม Invest นะครับ แล้วก็มาพิมพ์เลือกหุ้น Tesla นะครับ พอเราเข้ามาที่หุ้น Tesla ปุ๊บเนี่ยให้กดปุ่ม Buy นะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Buy Tesla Option แทน พอกดเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยให้กดปุ่มดาวครับผมจะอธิบายภาพนี้แบบช้าๆนะครับ ภาพนี้บอกว่าตอนนี้หุ้น Tesla เนี่ยราคา 395 เหรียญ ถ้าเกิดหุ้นตกไปถึง 309 หรือลบประมาณ 21%ภายในวันที่ 19 กันยายนนี้เนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ 100%หรือเท่าหนึ่งจากเงินที่เราลงทุนซื้อ Put Option ไปครับ ซึ่งถ้าเราซื้อ Put Option บนแอป Dime ไปปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าถ้าหุ้น Tesla ขึ้น เราก็ได้กำไรเหมือนเดิมไม่ตกรถแค่ต้องเสียค่าเข้าทำ Put Option นิดหน่อย อย่างในเคสนี้เนี่ยจะเสียค่า Put Option ประมาณ 29 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 927 บาทครับ แต่ถ้าหุ้น Tesla ลงเราก็จะเจ็บตัวน้อยลงเยอะมาก เพราะเรามี Put Option ป้องกันไว้แล้ว หรืออาจจะกำไรเลยก็ได้ครับ แถมตอนนี้เนี่ย Dime เขาจัดโปรซื้อขายออปชั่นฟรีค่าธรรมเนียมไม่จำกัดไม้ ไม่จำกัดช่วงเวลาถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 68 ด้วยครับ แล้วตอนนี้เพื่อนๆคิดว่ามีหุ้นตัวไหนที่ดูทรงแล้วน่าจะร่วงบ้าง ลองเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ